เอเมนนะคะ สวัสดีผู้นำพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะ ก็ในเช้าวันนี้เราจะเข้ามารับฟังพระวจนะคำของพระเจ้าร่วมกันนะคะก่อนที่เราจะเข้ารับฟังเราร่วมใจกันอธิษฐานสักครู่นะคะข้าแต่พระเจ้าพระบิดาที่รักในเช้าวันนี้พระบิดาเจ้าโอ้เราเข้ามาร้องทูลมาสรรเสริญนมัสการพระองค์เราจะเข้ามาฟังสิ่งดีที่มาจากพระเจ้าเป็นถ้อยคำเป็นพระวจนะที่มาจากพระองค์เป็นอาหารยามเช้าที่ใหม่สดอยู่เสมอพระบิดาเจ้าและเป็นสิ่งที่เป็นจะเป็นวิตามินสำหรับฝ่ายวิญญาณของเราทุกคนพระบิดาเจ้าที่เราจะมีประโยชน์ผ่านคำสอนคำแบ่งปันหนุนใจยามเช้านี้พระเจ้าทรงเจิมข้าพระองค์ในการแบ่งปันและเจิมพี่น้องทุกคนที่จะฟังพระวจนะคำของพระเจ้าให้เป็นประโยชน์ต่อจิตวิญญาณของเราทุกคนพระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ฝากเวลานี้ไว้กับพระองค์ด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนนะคะ หัวข้อที่ข้าพเจ้าจะมาพูดคุยแบ่งปันในเช้าวันนี้ก็คือวิตามินของพระเจ้านะคะ วิตามินของพระเจ้านะคะพี่น้องเราเคยได้ยินโฆษณาหนึ่งใช่ไหมคะที่บอกว่ามีอาการชาคิดถึงวิตามินยี่ห้อที่บอกนะคะแต่พี่น้องคงเคยดูโฆษณากันนะคะ แต่ว่าวันนี้ข้าพเจ้าไม่ได้มาขายยานะคะพี่น้องแถมมีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันนะคะวันนี้ไม่มีข้อเพิ่มพีเยอะแต่เป็นเนื้อหาที่ ข้าพเจ้าคิดว่าก็ชีวิตเราต้องดำรงอยู่ด้วยร่างกายเนาะมีเลือดมีเนื้อมีหนังนะคะเราก็ต้องดูแลร่างกายหรือฝ่ายกายภาพเราอย่างดีนะคะเราจะมาทำความรู้จักกันนะคะว่าวิตามินคืออะไรคะวันนี้บางคนอาจจะตอบได้บ้างอาจจะตอบไม่ได้ก็มีนะคะบางคนยังอยู่มาก็ยังไม่รู้เลยว่าวิตามินมันคืออะไรใช่ไหมคะแต่วันนี้ข้าพเจ้าจะมาแบ่งปันนะคะว่าวิตามินคือสารอินทรีย์ที่มีความจำเป็นต่อร่างกายของเราทุกคนโดยเป็นตัวช่วยในการทำให้ระบบต่างๆภายในร่างกายนะคะเกิดความสมดุลขึ้นตลอดจนเสริมสร้างการเจริญเติบโตของร่างกายและเสริมสร้างสุขภาพที่ดีภายในร่างกายขึ้นที่สำคัญคือร่างกายเราของเรานะคะไม่สามารถผลิตหรือสังเคราะห์วิตามินขึ้นเองได้นะคะจึงต้องจำเป็น รับสารอาหาร รับสารอาหารจากอาหารที่เรารับประทานเข้าไปในแต่ละมื้อบางรายอาจต้องได้รับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเข้าไปเพื่อทดแทนวิตามินที่ร่างกายของเราขาดไปนะคะตามแพทย์วินิจฉัย เขาบอกวิตามินมีมากมายหลายประเภทนะคะแต่โดยหลักๆแล้ววิตามินจะแบ่งออกเป็นสองประเภท ใหญ่ๆก็คือ ประเภทแรกนะคะวิตามินที่ละลายในน้ำเช่นวิตามินซีและวิตามินบีทุกชนิดและประเภทที่สองคือวิตามินที่ไม่ละลายในน้ำนะคะแต่ละลายในไขมัน เช่นวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E และวิตามิน K เป็นต้นนะคะสองประเภทนี้หลักๆนะคะ นอกจากนี้ยังมีวิตามินอีกมากมายที่จำเป็นต่อระบบการทำงานของร่างกาย นะคะ เราลองมาดูประโยชน์ของวิตามินหลักๆที่สำคัญต่อร่างกายว่ามีอะไรบ้างข้าพเจ้าขอยกตัวอย่างวิตามินสองประเภทนะคะประเภทแรกคือวิตามิน เอ พี่น้องเราจะรู้กันดีเนาะ เอ ตาชา บี ใช่ไหมคะช่วยในเรื่องการสร้างเซลล์ช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ส่งเสริมการสร้างของกระดูกและฟันมีส่วนช่วยในการบำรุงสายตาช่วยลดการอักเสบของสิวและยังสามารถ ในการลดจุดด่างดำได้นะคะหากขาดวิตามิน เอ อาจจะทำให้เกิดการตาบอดกลางคืนนะคะหรือมีปัญหาทางสายตาช่วงนี้เราใช้สายตาในการดูไลน์ดูแอปอะไรต่างๆดูเฟซอะไรต่างๆเนี่ยมันใช้เรื่องสายตาเยอะอาจจะมีการตาแห้งตาปวดหรือตาแดงได้นะคะเยื่อบุตาอักเสบหรือ เส้นเลือดฝอยในตาแตกได้นะคะเนาะ ผิวแห้งกระดูกเติบโตช้าและฟันอ่อนแอ โทษนะคะ แหล่งของวิตามินที่พบมากในอาหารได้แก่ผักบุ้งแครอทผักโขมแล้วก็ผักบรอกโคลีผักคะน้าหรือในกลุ่มเนื้อเช่นตับแล้วก็ปลาแซลมอนปลาทูน่านมและผลิตภัณฑ์จากนมนะและประเภทที่สองคือวิตามิน บี มีส่วนสำคัญในการส่งเสริมการทำงานของระบบหัวใจและกล้ามเนื้อช่วยเพิ่มการเผาผลาญของคาร์โบไฮเดรตให้เปลี่ยนเป็นพลังงาน อาการของผู้ที่ขาดวิตามิน บี คือเหนื่อยง่ายเบื่ออาหารปวดกล้ามเนื้อเป็นตะคริวมีอาการเหน็บชาตามมือและเท้าแหล่งอาหารที่มีวิตามิน บี หนึ่ง สูงเช่นธัญพืชเมล็ดถั่วต่างๆโดยเฉพาะเมล็ดงาถั่วเหลืองพืชตระกูลถั่วยีสต์และเนื้อหมูนะคะข้อมูลที่ข้าพเจ้าได้นำมาแบ่งปันนะคะคือจากกลุ่มผู้รักสุขภาพ และในปัจจุบันมีผู้คนจำนวนมากป่วยด้วยโรคตา กระดูกฟัน ปวดกล้ามเนื้อเป็นตะคริว กล้ามเนื้ออักเสบและร้ายมากไปกว่านั้นก็คือกล้ามเนื้ออ่อนแรง ทั้งหมดที่กล่าวมานี้เป็นวิตามินฝ่ายร่างกายนะพี่น้อง พี่น้องดูดูตามนะคะวิตามินฝ่ายร่างกายนะมีความสำคัญมากเลยนะคะถ้าเราขาดวิตามินไปเนี่ยร่างกายเราก็ไม่มีแรงเนาะแล้วก็จะทำให้เราเกิดการเจ็บป่วย มีการเขาเรียกอักเสบของของร่างกายนะคะพี่น้องถ้าเราไม่มีวิตามินบางคนบอกว่า อ่าไม่ต้องกิน วิตามินเยอะแต่เราไปอ่าไม่ต้องกินวิตามินแบบพวกที่พระเจ้าสร้างมาคือผักปลาอะไรต่างๆเนี่ยเราไปซื้ออ่าเป็นแคปซูลทานอันนี้ไม่ได้ต่อต้านคนทานอาหารเสริมนะคะแต่กำลังจะบอกว่าแหล่งวิตามินที่ดีที่สุดก็คือ สิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างมาตั้งแต่ปฐมกาลแล้วก็คือผักสดอ่าผักอาจจะไปนึ่งไปต้มอะไรก็แล้วแต่เรานะคะปลาใช่ไหมคะแล้วก็น้ำดื่มที่สะอาดเนาะ อ่าพระเจ้าก็ไม่ได้มีเครื่องมือผลิตมาอาหารเม็ดอะไรใช่ไหมผลิตภัณฑ์ยาอะไรต่างแต่พระเจ้าสร้างมาล้วนแต่ดีใช่ไหมคะนั่นแหละวิตามินที่ดีที่สุดนะคะพี่น้องที่รัก ถ้าเกิดเราขาดวิตามินก็จะทำให้เราเกิดการเจ็บป่วยเนาะยิ่งผู้รับใช้พระเจ้าใช้ทั้งแรงกายแรงใจใช้สติปัญญาใช้สมองเยอะเราต้องทานสิ่งที่มีประโยชน์ที่มีวิตามินอย่างดีเห็นไหมคะวิตามินฝ่ายร่างกายมีความสำคัญอย่างไรวิตามินฝ่ายจิตวิญญาณยิ่งมีความสำคัญมากต่อการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราฉะนั้น นะคะและวิตามินฝ่ายวิญญาณคืออะไรอะคะก็คือพระคำของพระเจ้า อยู่ในมัทธิวบทที่สี่ข้อสี่บอกว่าฝ่ายพระองค์ตรัสตอบว่ามีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่ามนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้แต่บำรุงด้วยพระคำ ไอ้พระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้านะคะหมายถึงพระวจนะของพระเจ้ามีความสำคัญอย่างมากในการดำเนินชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณและฝ่ายกายภาพของคริสเตียนพระวจนะเป็นอาหารเป็นวิตามินบำรุงจิตวิญญาณให้มีความเติบโตในการเดินติดตามพระเจ้า เราจะใช้วิตามินของพระเจ้าในสามด้านวันนี้ในสามด้านเท่านั้นที่ข้าพเจ้าจะมาแบ่งปันข้อพระคัมภีร์น้อยมากแต่เชื่อว่าบทเรียนตรงนี้จะเป็นที่หนุนใจพี่น้องอย่างมากนะคะ เพราะว่าข้อพีสามข้อเนี่ยจำกันให้ได้ก่อนนะคะเพราะว่าข้าพเจ้าอยากจะให้เน้นเข้าไปในในฝ่าย ที่เราจะต้องสัมผัส เราต้องเปลี่ยนแปลงจริงนะคะเพราะว่าทุกวันนี้ครอบครัวข้าพเจ้าก็กำลังดำเนินการทำอยู่นะคะเพราะว่าเรามาคุยกันแล้วว่าเราคือครอบครัวผู้รับใช้พระเจ้าเนาะเราจะเจ็บจะป่วยจะตายในช่วงนี้ไม่ได้นะคะคนงานยิ่งน้อยอยู่เราก็ต้องดูแลตัวเองอย่างดีนะคะบ้านของข้าพเจ้าเนี่ยทำเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะโดยการปลูกผักกินเองเนาะ ปลูกแบบคนขี้เกียจนะคะก็คือปลูกในวงท่อปลูกในยางรถยนต์ปลูกในภาชนะหักแตกร้าวแล้วเราเอามาปลูกหมดเลยนะคะพี่น้องแล้วเราก็ได้กินผักที่สะอาดปลอดสารพิษอันนี้เครดิตต้องให้ปุ๋ยสรรพสิ่งของอาจารย์สิทธานะคะเพราะว่าปุ๋ยสรรพสิ่งเนี่ยช่วยได้เยอะจริงในการปลูกผักอะไรต่างๆเนี่ยทำให้เติบโตเร็วแล้วก็ได้กินผักที่มีรสชาติกรอบและหวานด้วยนะคะถ้าพี่น้องสนใจไม่ได้โฆษณาให้อาจารย์สิทธานะคะถ้าพี่น้องสนใจติดต่ออาจารย์สิทธาได้นะคะในปุ๋ยสรรพสิ่งเพราะข้าพเจ้าลองแล้วกล้าการันตีว่าดียอดเยี่ยมจริงๆนะคะคนของพระเจ้าทำอะไรก็ดียอดเยี่ยมอยู่เสมอนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะพี่น้องที่รักแล้วก็บ้านข้าพเจ้าก็ยังเลี้ยงปลาด้วยเลี้ยงปลาแบบว่าไม่ไม่ไม่ได้เน้นที่อาหารเม็ดไม่ได้เน้นที่อาหารที่จะให้ปลากินแต่เป็นการแบบใช้ผักใช้ผลไม้ที่เรามีอยู่ในสวนเนี่ยให้ปลากินนะคะแล้วเราก็ได้กินของดีด้วยคือปลาก็มีรสชาติที่ดีด้วยหวานด้วยไม่เหม็นสาบโคลนนะคะอันนี้ก็คือแบ่งปันนิดนึงนะคะเพราะว่าครอบครัวทำจริงแล้วก็ครอบครัวข้าพเจ้าทำจริงในด้านเรื่องฝ่ายกายภาพเนี่ยเราตั้งใจที่เราจะปลูกผักกินเองนะคะแล้วก็ เขาบอกว่ามีมีสโลแกนในครอบครัวนะคะ ปลูกที่กินกินที่ปลูกนะคะปลูกไว้กินก่อนถ้าเหลือก็เอาไปขายนะคะพี่น้องก็อยากจะพี่น้องเอาไปใช้ได้นะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะเราจะมาใช้พระวจนะวิตามินของพระเจ้าในสามด้านนะคะด้านแรกคือด้านร่างกายพี่น้อง ด้านร่างกายเขาบอกถ้าเราใช้ร่างกายมากเกินไปเช่นทำงานหนัก ไม่ค่อยพักผ่อนนอนไม่เป็นเวลา กินมากเกินไปไม่ออกกำลังกายหรืออาจจะเที่ยวมากเกินไปนะบางคนบอกว่าไม่ได้เที่ยวมากแต่คิดมากเกินไปมีความเครียดมากเกินไปวิตกกังวลมากเกินไปพฤติกรรมเหล่านี้อาจจะทำให้เราเจ็บป่วยโดยไม่รู้ตัวนะคะคือมันจะมีส่งสัญญาณนะคะ ล่าสุดน้องเมื่อเมื่อต้นเดือนธันวานะคะข้าพเจ้าก็มีอาการผิดปกติของด้านร่างกายนะคะรู้สึกว่ามีการเมื่อยอยู่ตลอดเวลานะคะตื่นมาก็เมื่อยทำงานก็เมื่อยเอ๊ะเราเป็นอะไรนะเอ่อเมื่อยอยู่ตลอดเวลาจากการอาการเมื่อยและเวลาตื่นนอนมาเนี่ยมีการชาทั้งตัวนะคะตอนแรกเราก็คิดว่าเออเป็นแค่อากาศหนาวเพราะเดือนธันวามันอากาศเย็นใช่ไหมคะแล้วข้าพเจ้าก็ไม่ได้ใส่ใจที่ว่าเอ๊ะมีอาการชาแล้วเหมือนมันมีอาการเตือนแล้วนะคะพอเริ่มชาปุ๊บแล้วตอนนี้ไปยกของหนักเพราะว่าบ้านข้าพเจ้าทำสวนเนาะทำทำสวนไม่ได้เดินอยู่ในห้างนะพี่น้องเอ่อมันหนักนะงานหนักนะคะพี่น้องที่รักก็ข้าพเจ้าทำสวนแล้วทีนี้ไปยกของหนักนะคะก็เกิดมีอาการที่เอ่อเขาเรียกกล้ามเนื้ออักเสบฉับพลันนะคะแล้วก็เป็นที่หลังแล้วร้าวไปที่ขาลุกขึ้นไม่ได้เดินไม่ได้นะคะทีนี้ไปหาคุณหมอ คุณหมอก็จัดยาฉีดยาแล้วก็ให้กินยาแล้วก็มีวิตามินบีเนี่ยแหละค่ะมีมาให้ด้วยนะคะแล้วคุณหมอบอกว่าถ้าไม่ดีขึ้นน่ะให้กลับมาหาคุณหมอใหม่นะคะข้าพเจ้าก็ถามคุณหมอว่าอันนี้เกิดจากอาการอะไรเขาก็บอกว่ากล้ามเนื้อ มีปัญหากล้ามเนื้ออักเสบฉับพลันนะคะและภาวะของกล้ามเนื้อคุณเนี่ยสามารถที่จะกลายไปเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงได้ด้วย พี่น้องที่รักนี้เขาบอกถ้ากล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยใช้เวลารักษานานหลายปีนะกว่าจะกล้ามเนื้อจะกลับมาแข็งแรงได้แล้วก็บางคนอาจจะไม่หายเลยตลอดชีวิตพี่น้องขอบคุณพระเจ้าที่ข้าพเจ้าได้กลับมาหายเป็นปกติแล้วสิ่งที่ข้าพเจ้ากำลังจะแบ่งปันพี่น้องบอกว่าจะบอกว่า พระเจ้าทรงเตือนเราในเรื่องฝ่ายกายภาพนะคะว่าเราควรจะต้องดูแล ร่างกายเราแล้วคนที่สี่สิบอัพตรงนี้มีเยอะนะคะก็ต้องดูแลตัวเองนะคะพี่น้องที่รักไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินคุณหมอก็แนะนำมาเรื่องการออกกำลังกายเราก็คงจะไปทำอะไรที่มันเต้นอะไรกันไม่ได้นะเราก็โยคะอยู่ห้องอยู่บ้านได้นะคะพี่น้องก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงรักษาข้าพเจ้าหายแล้วก็มีสัญญาณเตือนของโรคต่างๆเหล่านี้ด้วยการที่เราทำงานหนักมากเกินไปนะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้พักผ่อนเท่าไหร่นะพี่น้องเราก็ต้องปรับเปลี่ยนเวลาใหม่ยิ่งเราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเนี่ยเราจะต้องดูแลตัวเองอย่างดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินให้มีเราต้องดูแบบว่าพี่น้องเราท่องโลกออนไลน์กันอยู่แล้วเนาะเราก็เข้าไป search ดูได้ว่าวิตามินบีมีอาหารอะไรบ้างเพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็วิตามินต่างๆเราจะกินอาหารอะไรเข้าไปเสริมสร้างได้นะคะพี่น้องขอบคุณพระเจ้าเราก็ต้องดูแลร่างกายให้ดีนะคะวิตามินฝ่ายจิตวิญญาณที่จะรักษาอาการเหล่านี้พี่น้องถ้าในเมื่อเราวิตามินฝ่ายกายภาพเรารู้แล้วว่าคืออะไรใช่ไหมคะแล้วลองมาดูวิตามินฝ่ายจิตวิญญาณที่จะรักษาอาการเหล่านี้อยู่ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อสิบเก้าถึงยี่สิบนะคะ ได้กล่าวว่าท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งสถิตอยู่ในท่านซึ่งท่านได้รับจากพระเจ้าท่านไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเองพระเจ้าทรงซื้อท่านไว้ด้วยราคาสูงเหตุฉะนั้นจงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการออกด้วยร่างกายของท่านเถิดพี่น้องวันนี้ เราเป็นที่แน่ใจแน่ชัดกันแล้วว่าร่างกายของเราเป็นวิหารของพระเจ้าเราก็ต้องดูแลอย่างดีนะคะ ตอนนี้ข้าพเจ้าก็ลดพฤติกรรมการกินลงนะไม่ได้กินด่าแล้วนะคะเลือกกินแต่ที่มีประโยชน์จริงๆนะคะแล้วก็กลางค่ำกลางคืนเนี่ยก็จะไม่ไม่ไม่กินเยอะนะคะเราจะไม่กินเยอะแล้วก็ไม่นอนดึกนะคะแล้วก็คุยกันในครอบครัวว่าไม่เกินสี่ทุ่มนะเราจะต้องนอนหรือไม่เลทเกินห้าทุ่มเราต้องพักผ่อนร่างกายแล้วแล้วเราจะคิดอยู่เสมอว่าเราคือร่างกายเราคือวิหารของพระเจ้าเราเป็นผู้รับใช้พระเจ้านะคะ แล้วก็เราต้องพักผ่อนให้มากนะคะพฤติกรรมที่ทำให้เราเจ็บป่วยฝ่ายร่างกายเราต้องทำสามสิ่งนี้นะคะคือหนึ่งลด ลดคืออะไรคะไม่ใช่รถบรรทุกรถสิบล้อนะคะรถลอลิงลดพฤติกรรมลงเช่นเคยนอนดึกก็ให้เข้านอนเร็วขึ้นอย่างที่บอกนะคะไม่เกินสี่ทุ่มหรือเลทไม่เกินห้าห้าทุ่มเพราะว่าช่วงนี้ร่างกายจะขับสารพิษออกมานะคะใครอยากหน้าสวยหน้าเด็กไม่ไม่ผิวพรรณไม่เหี่ยวหย่อนยานนะคะก็ให้นอนช่วงเวลานี้นะคะพี่น้องแล้วก็ตื่นเช้ามาดื่มน้ำสักหนึ่งแก้วสองแก้วนะคะผิวพรรณของท่านก็จะสดใสอันนี้พูดถึงฝ่ายกายภาพด้วยส่วนฝ่ายจิตวิญญาณเราก็ต้องอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานนมัสการและอ่านพระวจนะคำของพระเจ้านะคะและอันที่อย่างที่สองคือละเช่นอะไรคะ เที่ยวมากเกินไปก็ละการเที่ยวลงบ้างจะได้ไม่สิ้นเปลืองเงินทองอันนี้สำคัญเลยนะพี่น้องนะสำคัญนะถ้าเราละการเที่ยวได้เนี่ยมันก็จะหยุดการจับจ่ายใช้สอยลงไปนะคะอยู่กับบ้านปลูกผักปลูกทำสวนอะไรต่างหรือไม่ก็เย็บปักถักร้อยอยู่บ้านก็ได้นะคะคนที่เป็นแม่บ้านส่วนคนที่ทำงานก็อันเนี้ยไม่ต้องพูดถึงไม่มีเวลาไปช้อปปิ้งไปเที่ยวอะไรอีกแล้วนะคะนอกจากวันหยุดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะและอย่างที่สามก็คือเลิกเช่นอาหารบางอย่าง มีไขมันมากเกินไป บางคนชอบปิ้งๆย่างๆออกเราเลิกไม่ได้ใช่ไหมพี่น้องบอกว่าถ้าจะให้ฉันเลิกกินอันเนี้ยฉันต้องเลิกทำบางสิ่งดีกว่าใช่ไหมพี่น้องเลิกไม่ได้ก็ต้องทานน้อยลงนะคะหรือไม่ก็ทานที่มันไม่มีไขมัน ไปติดหรืออะไรต่างๆเนี้ยเราก็ใช้เขาเรียกว่าใช้หลักการพินิจพิเคราะห์พิจารณาดูนะคะการกินเนาะ อ่าเราก็ค่อยๆกินลดลงนะคะอะไรที่เลิกได้เลิกเลยบางคนบอกว่าถ้าจะให้ฉันเลิกทานกาแฟใช่ไหม <laughs> ก็เลิกอะไรดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่ามันเลิกยากจริงๆนะคะพวกอาหารพวกนี้มันอยู่กับเรามาเนิ่นนานเนาะแล้วเราก็ถูกฝังมาด้วยนะคะก็ค่อยๆฝึกพัฒนาวินัยฝ่ายจิตวิญญาณเราไปด้วยนะคะและฝ่ายกายภาพเราก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองให้ให้ลดละเลิกได้นะคะขอบคุณพระเจ้านะคะและด้านที่สองก็คือด้านจิตใจน้อง ด้านจิตใจนี้ก็สำคัญนะคะอยู่ในพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบเจ็ดข้อยี่สิบสองบอกว่าใจร่าเริงเป็นยาอย่างดีแต่จิตใจที่หมดมานะทำให้กระดูกแห้งพี่น้องวันนี้ใจร่าเริงเป็นยาอย่างดี เราจะทำได้อย่างไร บางคนบอกฉันก็ตื่นเช้ามาฉันร่าเริงอยู่แล้วแต่พอตก สายฉันก็เริ่มเครียดอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าการเจ็บป่วยเนี่ยมันจะเริ่มที่ทางจิตใจก่อนเนาะพอเริ่มเจ็บป่วยทางจิตใจมันจะลามปามไปสู่ฝ่ายเอ่อเขาเรียกว่าอวัยวะภายในก็จะพลอยป่วยด้วยนะคะเขาบอกโรคมะเร็งหรือโรคร้ายบางชนิดหรือโรคเครียดอะไรต่างๆหรือโรคซึมเศร้าเกิดจากสภาวะทางจิตใจนะแต่เราในฐานะที่เราเป็นคนของพระเจ้าเนี่ย ใจร่าเริงเป็นยาอย่างดีเราทำได้อย่างไรนะสิ่งแรกก็คือผูกพันตัวกับคริสตจักรและกลุ่มเซลล์ใช่ไหมพี่น้องยิ่งยิ่งเราไปกลุ่มเซลล์ใช่ไหมเราจะหลั่นล้ามากเลยเราจะมีความรู้สึกมีความสุขมากเลยกับการที่ได้ระบายได้พูดได้ปลดปล่อยของประทานหรือการรับใช้พระเจ้ารับใช้พี่น้องต่างๆใช่ไหมเรามีความสุขที่ได้ไปพบปะพูดคุยนะคะอันนี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยในกลุ่มเซลล์มีความสุขมากเมื่อวานนี้ลูกแกะก็บอกอาจารย์อยากจะให้มีเซลล์ทุกวันเลยนะเพราะว่ากลุ่มเซลล์มันมีความสุขมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะขอขอบคุณพระเจ้าแล้วเราก็ผูกพันตัวกับคริสตจักรด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่สองคือออกประกาศออกรับใช้พี่น้อง ลองสังเกตดูนะคะถ้าเราออกทำงานของพระเจ้าโดยการออกประกาศข่าวประเสริฐมันจะมีความสุขมากๆเลยนะเราจะรู้สึกมีการปลดปล่อยเป็นมีสารแห่งความสุขหลั่งออกมาคือแบบมีความสุขที่ได้เห็นคนรับความรอดมีความสุขที่ได้เห็นคนได้ยินเรื่องราวข่าวประเสริฐของพระเจ้าใช่ไหมคะเราจะมีความสุขพี่น้องลองไปทำกันนะคะแล้วเราก็ออกรับใช้ร่วมกับผู้นำศิษยาภิบาลอาจารย์ทุกท่าน นะข้าพเจ้าพูดถึงตรงนี้พี่น้องแปดสิบสี่ท่านคือผู้รับใช้ของพระเจ้าอยู่แล้วนะคะเราก็จะไปหนุนใจสมาชิกที่อยู่ภายใต้การดูแลของเราด้วยนะคะให้ออกประกาศออกรับใช้อาเมนนะคะของพระเจ้า สิ่งที่สามก็คือฝึกมองโลกในแง่ดีอันนี้ส่วนสำคัญมากนะคะการฝึกมองโลกในแง่ดีมองตามหลักการพระคัมภีร์นะคะแต่วงเล็บพี่น้องไม่ใช่มองโลกในแง่ดีทุกเรื่องนะคะมันก็อาจจะมีปัญหาเข้ามาสู่ชีวิตสู่ครอบครัวของเราได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกมองโลกในแง่ดีในทางของพระเจ้าและใช้หลักการพระเจ้าในการวินิจฉัยสิ่งต่างๆเหล่านั้นด้วยนะคะอย่างที่สิ่งที่สี่พูดและคิดแต่เรื่องดีๆวันนี้เราต้องพูดแต่เรื่องดีๆใช่ไหมคะพูดแต่เขาเรียกว่าแง่บวกพูดแต่สิ่งที่ออกมาจากใจพูดแต่สิ่งดีๆแล้วก็คิดแต่เรื่องดีๆนะคะก็จะทำให้จิตใจของเรานั้น ล่าเริงนะคะเขาบอกใจร่าเริงเป็นยาอย่างดีนั่นแหละค่ะยารักษาโรคชั้นดีเป็นวิตามินอย่างดีที่พระเจ้าเขียนในหลักการของพระเจ้าในสุภาษิตบทที่สิบเจ็ดข้อยี่สิบสองบางคนท่องได้แล้วมันสั้นมากเลยนะคะ ข้าพเจ้าถึงบอกว่าหยิบยกข้อนี้มาสั้นๆน้อยๆเราจะได้จำได้นะคะของพระเจ้าและด้านที่สามสุดท้ายนะคะคือด้านจิตวิญญาณ ส่วนสำคัญที่ลึกที่สุดคือด้านจิตวิญญาณอยู่ในพระธรรมสุสดุดีบทที่หนึ่งร้อยเจ็ดข้อเก้ บอกว่าเพราะผู้ที่กระหายพระองค์ทรงให้เขาอิ่มและผู้ที่หิวพระองค์ทรงให้เขาหนำใจด้วยของดีพี่น้องวันนี้ มีคนมากมายกระหายหาวัตถุสิ่งของในโลกนะคะ เช่นอะไรคะกระหายเงิน คนกระหายเงินนะกระหายความรักอำนาจ บารมีต่างๆเกียรติยศชื่อเสียงต่างๆนะคะมีสิ่งของฟุ่มเฟือยมากมาย ตอนนี้ละประเทศไทยข้าพเจ้าเคยเข้าไปสำรวจเพจเพจหนึ่งนะเขาบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียไปแล้วที่มีของฟุ่มเฟือยเยอะที่สุดในเอเชียนะคะ ตกฟังแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะเมืองไทยมีของฟุ่มเฟือยเขาบอกมีฟุ่มเฟือยนะรถบ้านหนึ่งมีรถกี่คันเราอยู่กันกี่คนมีรถกี่คันนะคะตู้เย็นมีกี่หลังโทรทัศน์ทีวีเนี่ยมีดูกี่เครื่องโทรศัพท์มือถือคนหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามเครื่อง อันนั้นคือของฟุ่มเฟือยแต่ไม่ใช่หมายความว่าเรามีแล้วจะเป็นความบาปเลยนะคะเราไม่ได้ไปรักสิ่งของพวกนั้นใช่ไหมคะพี่น้องแต่เรามีเพื่ออาจจะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องใช่ไหมคะเรามีเพื่อที่จะใช้การในการทำลายกลุ่มหรือการทำรับใช้พระเจ้าอะไรต่างแต่สิ่งของพวกนี้เราต้องนำมาใช้ให้มีประโยชน์ในทางพระเจ้านะคะเราจะไม่ยึดติดกับสิ่งของเราจะไม่รู้สึกว่าเออมันเป็นของฉันนะทุกอย่างสิ่งเนี่ย ในบ้านในในชีวิตเราเนี่ยเป็นของใครคะของพระเจ้าถ้าพระเจ้าไม่ให้เรามีเงินไปคะเราก็มีของมีเงินซื้อใช่ไหมแต่วันนี้พระเจ้าอนุญาตให้เรามีและจะอวยพรเราให้เป็นเศรษฐีในอนาคตใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เราต้องเป็นเศรษฐีในฝ่ายวิญญาณก่อนนะคะและฝ่ายกายภาพจะตามมานะคะของพระเจ้าแต่เราในฐานะที่เป็นลูกของพระเจ้าเราต้องกระหายอย่างคนที่ชอบธรรม เราต้องกระหายอย่างคนที่ชอบธรรมเนาะ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ชอบทำแบบทำงานนะแบบทำงานหามเช้าหามค่ำหามรุ่งอะไรเงี้ยจนไม่มีเวลาพักผ่อนทำงานเพื่อได้เงินอะไรเงี้ยพี่น้องมันก็จะทำให้เราเราตกมาตรฐานพระเจ้าไม่ได้นะแต่เราต้องกระหายอย่างคนที่ชอบธรรมกระหายในพระคำก็คือกระหายพระคำพระเจ้า น้องวันนี้เราต้องกระหายพระคำพระเจ้าโอ้ยิ่งกินเข้าไปมันก็ยิ่งกระหายกระหายมันก็โอ้ยิ่งหิวพระวจนะคำของพระเจ้าแต่วงเล็บถ้าเราอ่ากระหายหรือหิวหรือกินพระคำมากเกินไป โดยที่เราไม่ได้คิดย่อยไข้ควรท้องจะอืดใช่ไหมคะและสุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็นพรที่ดีที่สุดแต่ถ้าเรากินอย่างพอพอดีอ่าอ่านพระวจนะคำและย่อยเคี้ยวเอื้องเขาเรียกเคี้ยวเอื้องหรือไข้ควรเนาะอย่างพอดีพอเหมาะเนี่ยและในชีวิตประจำวันเราก็นำพระวจนะนั้นมาคิดไข้ควรตลอดทุกวันภาวนาพระคำท่องข้อพระคัมภีร์เนี่ยและนำมาใช้ในชีวิตจริงเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์สูงสุดจริงๆนะคะเนาะแล้วมันจะเกิดประสิทธิภาพและส่งประสิทธิผลออกมาเป็นการกระทำในการเขาเรียกว่าชีวิตก็จะมีแต่ความแฮปปี้นะถ้าเรามีพระวจนะคำของพระเจ้าที่แบบเติมเต็มชีวิตเราจริงเราจะไม่ไปวิ่งหาสิ่งของต่างๆเลยนะคะและอย่างที่สองคือตระหนักว่าพระคำเป็นของดีพี่น้องวันนี้เราต้องคิดว่าเราต้องตระหนักเลยนะคะว่า คำเป็นของดีจริงๆนะ ทรัพย์สลึงคารก็อยู่ในพระคัมภีร์ใช่ไหมคะพระคานเนาะอยู่ในพระคัมภีร์คือการแสวงหาพระวจนะของพระเจ้านะแสวงหาเพื่อที่เราจะได้อิ่มในพระคำของพระเจ้านะคะเพราะว่าถ้าเราอิ่มในพระคำของพระเจ้าเราจะไม่หิวกระหายหาสิ่งใดเลย อาเมนไหมคะ ขอบคุณพระเจ้าเราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าเราอิ่มพระคำ พระเจ้าเราจะไม่หิวกระหายหาสิ่งใดค่ะขอบคุณพระเจ้าเราร่วมใจกันอธิษฐานพระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ขอให้เติมเต็มชีวิตเรา เราจะไม่ขาดวิตามินใดๆในฝ่ายวิญญาณพระเจ้าเพราะว่าพระพระวจนะคำของพระเจ้าทุกถ้อยทุกคำตอนนั้น เต็มล้นเต็มอิ่มในชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายโอ้พระเจ้าขอให้พระคำของพระเจ้าทุกตอนนั้น อยู่ในจิตใจอยู่ในชีวิตของเราและเป็นการกระทำของเราพระเจ้าให้เรายำเกรงพระเจ้ายำเกรงพระวจนะคำของพระองค์ให้เราศรัทธามั่นคงในความเชื่อในทางของพระเจ้าให้เราเต็มอิ่มเต็มล้นด้วยถ้อยคำของพระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับองค์กร ซี บี ซี เอ่อคริสตจักร ซี บี ซี ทุกแห่งที่มีคำสอนที่เต็มเปี่ยมด้วยพลังและฤทธานุภาพของพระเจ้าและเป็นคริสตจักรที่เอ่อกล่าวพระวจนะคำของพระเจ้าได้อย่างชัดชัดถ้อยชัดคำและเต็มล้นด้วยการเจิมที่มาจากพระเจ้าในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนที่เข้ามาอธิษฐานและฟังพระวจนะเขาออกไปเขาได้รับพระพรอย่างมากมายการเสริมกำลังการเจิมการเต็มล้นฝ่ายวิญญาณที่มาจากพระเจ้าอธิษฐานฝากซึ่งกันและกันไว้ในพระทรงฤทธิ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนค่ะพระเจ้าอวยพรเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านนะคะเจริญพรค่ะ